สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แนนมีผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Her Secret มาแนะนำนั่นคือบริ๊งเซรั่มตัวนี้นะคะ สำหรับใครที่มีริ้วรอยบนใบหน้าหรือว่าไม่ว่าจะเป็นรูขุมขนที่กว้างนะคะแนนขอแนะนำบริ๊งเซรั่มตัวนี้นะคะ การใช้งานคือหมุนแล้วก็กดนะคะ แล้วก็แต้มบนใบหน้า ห้า จุดแบบนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็เกลี่ยได้เลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยทำมาจากเมือกหอยทากจะมีความหนึบหนึบนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มี สารสำคัญหลักนะคะ คือ Acetyl Hexapeptide ทรี เป็นสารโปรตีนสายสั้นๆนะคะ สามารถดูดซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วนะคะ ถ้าใครที่ มีริ้วรอยบนใบหน้าหรือว่ามีรูขุมขนที่กว้างในรับประกันนะคะ ใช้และเห็นผลในขวดแรกแน่นอนในใช้หมดไปแล้วด้วยตัวนี้นะคะ ราคาไม่แพงเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาท หาซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายของ Her Secret ได้เลยนะคะ แต่งหน้าง่ายแล้วก็ผิวหน้าชุ่มชื้นแน่นอนนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ